If we don't step out in the framework of the Word of God and the wisdom of God, and fear failure all the time, we'll be paralyzed.
ถ้าเราไม่ได้ก้าวออกมาหรือยอมเสี่ยงที่จะทำตามถ้อยคำของพระเจ้า แล้วเราเองก็เหมือนอยู่ตรงนั้นไม่กล้าทำอะไรเลย เราก็จะกลายเป็นคนที่เหมือนเป็นอัมพาต
And so failure is part of the process. It's a part of learning process and growing process.
คือความล้มเหลวยังไงมันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการเรียนรู้ในการที่เรานั้นน่ะฝึกที่จะทำสิ่งต่างๆ หรือก้าวไปข้างหน้า
One leader said it like this.
มีผู้นำท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า
Many people fail in their life
ผู้คนมากมายล้มเหลวในชีวิต
and they stayed fallen because they did not realize how close they were to success when they gave up.
และเขาก็ยอมที่จะล้มอยู่ตรงจุดนั้น ทั้งๆที่เขาไม่รู้เลยว่ามันอาจจะอีกแค่ก้าวเดียวเท่านั้นที่จะนำเขาไปสู่ความสำเร็จในชีวิต
But they allow that failure to become a stain in their hearts.
เพราะว่าเขายอมที่จะให้ความล้มเหลวกลายมาเป็นรอยเปื้อนที่จะอยู่ในชีวิตของเขาตลอดไป
If